พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทยถ้าทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สู่พระสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมียิ่งใหญ่ ปกครองพ้องไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชา หล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอภักดีสืบไป
สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายสมศักดิ์ขาวไพรผู้อำนวยการโรงเรียนสารคามพิทยาคม พร้อมด้วยข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนที่มาชุมนุมกันพร้อมเพรียงณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ คำลบหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา ยังผลให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำลิดดังพระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบนิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะลำดับต่อ
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
ปัญหาของประเทศชาติ
ปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนศาสนา
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทต่อไป
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทต่อไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าไม่หัก ยกอก
พระสยามิน พระยศ พระประสงค์ใด จงสถิต คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติ ด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ